ใครนะที่หารถบรรทุกนะคะ แล้วก็เป็นสายซิ่งสายแซดด้วย แต่แบบอยากซิ่งด้วยบรรทุกด้วยทำมาหากินด้วยนะ วันนี้เนเน่เอาใจลูกค้าสายนี้โดยเฉพาะค่ะ เพราะเนเน่มาพร้อมกับ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 3,000 และที่สำคัญล้อหลังพร้อมบรรทุกสุดๆ และที่สำคัญให้ดูความสวยของเขาค่ะ ไม่ได้เป็นกระทะแบบเดิมที่ทำให้ดูแล้วแบบอุ้ยไม่สวย อันนี้กระทะแบบใหม่นะคะ กระทะใจแอนแบบใหม่ ทรงโคตรสวยเหมือนแม็กเลยทุกคนเหมือนแม็กแต่งเท่ๆเลยนะ คันนี้บอกเลยว่าถ้าบรรทุกเกิน 5 ตันเนี่ยสบายๆเลยนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเริ่มต้นตั้งแต่ด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเรามาไล่กันอีกทีเนาะ คันนี้นะคะได้เป็นเพลาลอย L ญี่ปุ่นแขน 30 กระทะใจแอนนะ ยางมิชลิน XCD2 นะคะ ยางเป็นยางปี 22 ยางปี 22 นะคะ สัปดาห์ที่ 8 เลยนะ พร้อมบรรทุกสุดๆนะ เครื่องยนต์ก็แรงเลยแหละ สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อย100 โลนะคะ วันนี้นะเนเน่มาพร้อมกับคันนี้เลย เดี๋ยวจะมาให้ดูด้านหน้าว่าด้านหน้าเนี่ยเขาเป็นยังไง แต่ก่อนจะไปถึงด้านหน้าให้ดูความเข้ากันของล้อหน้าและล้อหลังอย่างที่เนเน่บอก ล้อหน้าแม็กแต่งมาหล่อๆแล้ว เพราะฉะนั้นล้อหลังจะใส่เพลาลอยแบบกระจอกงอกง่อยได้อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นกระทะก็ต้องสวยก็ต้องหล่อนะคะ หล่อให้ได้เหมือนล้อหน้ามันจะได้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ มาดูที่ด้านหน้าน้องกันดีกว่านะคะคันนี้นะ หน้าเป็นหน้า all new แล้วนะ หน้าเป็นหน้า all new แล้วนะคะสำหรับคันนี้ สีเป็นสีบรอนเทานะคะ เข้าได้กับทุกสีทุกคนทุกโฉลกเลย บางคนไม่ถูกกับสีเข้ม บางคนไม่ถูกกับสีอ่อนเอาอันนี้ไป บรอนเทาเข้าได้กับทุกคนแน่นอนนะจ๊ะเนเน่รับประกัน มีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ที่ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วเนี่ยคันนี้เครื่องยนต์ 3,000 จากประสบการณ์การขายทั้งหมด การขายรถคอกรุ่นของ Isuzu D-Max นะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะถามหาเครื่องยนต์ 3,000 มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนเน่มีเข้ามาให้แล้ว และที่สำคัญได้เป็นเพลาลอยหล่อๆแบบนี้อีกนะคะ พลาดไม่ได้เลย ได้คอกใหม่ด้วยนะคะ คอกใหม่ขึ้นให้ทั้งหมด 10 ชั้นนะ ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นตัวคอกเอ่ยตัวเพลาเอ่ยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ พวกแหนบพวกโช้คนะคะ ที่พร้อมบรรทุกสุดๆนะ เดี๋ยวเนเน่จะพาดูด้านล่างกันค่ะ ก้มลงมา โอ้โหแหนบเด่นมาก แหนบนี่คือแบบหลายชั้นหลายแผ่นมากๆนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าให้มาขนาดนี้ยังไม่พอเนเน่พี่บรรทุกเยอะกว่านี้ พี่ขอเพิ่มอีกสัก5แผ่น6แผ่นได้จ้ะเนเน่จัดให้นะคะ เนเน่จัดให้เลย และให้ดูนะคะ คันนี้ไม่มีการชนมานะทุกคน ไม่มีการชนไม่มีการทำสีมานะคะ เนี่ยรอยอาร์คยังอยู่นะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในรถแล้วก็ห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ มา ลูกค้าเอ๊ะทำไมวันนี้เดินวนหลายรอบเปิดตัวให้เห็นเพราะว่ากระทะแบบใหม่เนเน่ก็เพิ่งเคยเห็นวันนี้เหมือนกันนะคะเรามาดูไปพร้อมๆกันเนาะ นี่ค่ะให้เห็นด้านในเลยนะให้เห็นด้านในเลยนะคะด้านในสวยมากและที่สำคัญพลาสติกด้านบนยังไม่ได้แกะทุกคนคันนี้สวยจริงๆนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะเกียร์กระปุกนะเกียร์กระปุก5 speed นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องด้วยอ่ะก่อนไปห้องเครื่องให้ดูเม็ดอาร์คตรงนี้นิดนึงนะคะให้ดูรอยอาร์คตรงนี้นิดนึงนะคะตรงประตูนะสวยอยู่ครบนะจ๊ะเพราะฉะนั้นไม่มีการชนด้านหลังนะด้านหลังไม่ชนเพราะว่าเราไปดูมาแล้วนะคะอันนี้ด้านข้างก็ไม่มีการชนมานะคะอันนี้ขอเก็บก่อนนะ ฟึบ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 ไปดูห้องเครื่องกันจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงกันดีกว่าต้องดูด้วยว่าฝากระโปรงนั้นมีรอยอาร์คหรือเปล่านะคะเพราะว่าเราจะได้เช็คได้ว่าน้องโดนชนด้านหน้าโดนเปลี่ยนฝากระโปรงมาหรือเปล่า นี่ค่ะ ไล่ให้ตั้งแต่ฝากระโปรงเลยรอยอาร์คยังอยู่นะคะลูกศรเดิมจากโรงงานเนี่ยยังอยู่ครบนะคะสติกเกอร์คำตรงคำเตือนนะยังอยู่นะแล้วมาดูกันที่คานหน้านะคะคานหน้าเดิมๆไม่ได้เปลี่ยนไม่มีคดไม่มีงอนะจ๊ะ นี่เห็นไหมคะ และตามห้องเครื่องเนี่ยนะคะรอย mark จากโรงงานนะคะยังอยู่ครบทุกจุดของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้แล้วเรียบร้อยแผ่นเพจสติกเกอร์มก.ยังอยู่นะคะใครสนใจคันนี้รีบจับรีบจองรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยเดี๋ยวเนเน่ขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค นี่ค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะสะดวกตัดสดเอาไปเลยค่ะราคาตัดสดอยู่ที่ 535,000 บาทเท่านั้นนะคะ 535,000 บาทเท่านั้นเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถใช้เงินแค่0 บาทนะคะใครอยากได้ออกรถใช้เงินแค่0 บาทเท่านั้นนะคันนี้นะผ่อนกันเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 นะคะผ่อนเริ่มต้นกันอยู่ที่ 10,000 อยากได้รีบทักรีบโทรเข้ามาคันนี้เครื่องยนต์ 3,000 พร้อมบรรทุกเพลาลอยนะจ๊ะรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยช่องทางการติดต่อขึ้นให้แล้วนะอันนี้อยากให้ลูกค้าได้จริงๆและที่สำคัญพี่ๆเกษตรกรนะคะมีที่ดินแค่4 ไร่ก็ออกรถกับเราได้นะมีที่ดินแค่4 ไร่ก็ออกรถกับเนเน่ได้แล้วนะคะช่วงนี้พืชผลกำลังออกอยากได้รถต้องรีบมาออกนะคะวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปแล้วและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้เนเน่ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองอย่าลืมนึกถึงเนเน่นะจ๊ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ